ดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
โอเค วันนี้เขามีงานอะไรกันเนี่ยวันนี้มีงานอะไร
เป็นงานคอนเสิร์ต Freshman ครับ เป็นงานที่ จัดขึ้นเพื่อต้อนรับ นักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งครับปีใหม่
โอเค วันนี้ศิลปินอะไรมาครับ
มีแว่นใหญ่ครับ แล้วก็มีวงรูทท็อปครับ แล้วก็มี วงอีกวงหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้กำลัง confirm อยู่ว่าเป็นวงอะไรครับ
อ๋อเสียงเครื่องเสียงดีไหมพี่ออกมาเครื่องเสียงเวทีอะไรดีไหม
เครื่องเสียงดีมากครับ เพราะว่าด้วย sound เสียงเราเตรียมพร้อมกันมาก่อนครับผม
โอเค เราอยู่ปีอะไรครับเนี่ย
ผมเรียนอยู่ปีสองครับ
ปีสองคณะอะไรครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ
คณะนี้จบไปทำอะไรอ่ะ
คณะนี้จะเน้นเกี่ยวกับการปฏิบัติส่วนมากด้วย ด้วยคณะจะเป็นการสอนเกี่ยวกับวิชาช่างครับ เป็นพวกวิศวะไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์โยธาอะไรพวกเนี้ยครับ
เฮ้ยนี่เด็กช่างนี่เราเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคยินดีนะครับขอให้สนุกกับงานนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ